ล็กนะครับ จะอยู่ที่หน้าผากเนี่ยจะมีนะฮะเนี่ย ถ้าสังเกตส่องจากกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆ
ค่อยๆจะขยายให้ดูนะ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นที่ชัดเจนนะฮะ
คลิปนี้คลิปนี้นะครับจะขออธิบายนะครับขออธิบายชี้แจงเรื่องของการดูพระส่องพระนะครับเพื่อนๆทุกครั้งนะครับที่ทำคลิปนะครับผมจะอธิบายทุกครั้งนะครับให้เพื่อนๆดูเนื้อเป็นหลักนะครับ
นี่นะครับ จะมีเส้นกระตกที่หน้าผากนี่เลยฮะจุด จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็เกศ ปลายเกตเนี่ยจะ ไม่เหมือนพระรอดในเกตจะไม่ไม่ไม่เต็มนะจะแบบ
พิมพ์ทรงเป็นเรื่องรองนะครับตำหนิพิมพ์เป็นเรื่องรองนะครับไม่สามารถบอกอายุพระได้นะครับและไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นพระแท้หรือไม่นะครับเพื่อนๆ
เดียวนะ เกมแล้วก็
ตำหนิพิมพ์ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นพระแท้หรือไม่นะครับอ่านี้ผมขอยืนยันนะครับว่า เนื้อพระนะครับให้ดูเนื้อพระเป็นหลักนะครับเพื่อนๆตำหนิพิมพ์นะครับเป็นสิ่งที่เรามากำหนดเอาเอาที่หลังนะครับนักสะสมพระเครื่องนะครับได้สังเกตนะครับและอธิบายนะครับเกี่ยวกับตำหนิพิมพ์ไว้นะครับเพื่อนๆแต่ว่า ตำหนิพิมพ์เหล่านี้นะครับไม่สามารถจะบอกได้ว่าแท้หรือไม่นะครับอย่างพระรอดนี่เป็นพระกุนะครับเพื่อนๆพระรอดกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนเป็นพระกุนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเน้นนะครับเน้นว่าเป็นพระลงกุมาหรือไม่นะครับโดยดูที่ ไขกุนวลเทาเป็นหลักนะครับ พระกุทุกชนิดนะครับที่ลงกุนะครับจะต้องมีไขกุนวลเทานะครับถึงจะเป็นพระกุนะครับถ้าพระไม่ลงกุก็คือพระ พระที่ไม่มีไขกุนวลเทานะครับไม่ว่าคุณจะมีตำหนิพิมพ์ทรงสวยงามขนาดไหนนะครับพิมพ์ทรงคมชัดขนาดไหนนะครับจะมีเส้นลับ เส้นลับเส้นเส้นลับเส้นอ่อนช้อยเส้นคมลึกขนาดไหนนะครับถ้าพระไม่ได้ลงกุมาอย่างพระพระรอดกุวัดมหาวันนะครับถ้าไม่ได้ลงกุนะครับก็คือพระเก๊นะครับเพื่อนๆจำไว้นะครับพระกุทุกชนิดที่ลงกุนะครับจะต้องมีไขกุนวลเทานะครับและมีไขกุนวลเทา ที่แข็งเป็นหินแล้วเท่านั้นนะครับถึงจะทันยุคนะครับเพื่อนๆส่วนพระรอดที่มีไขกุนวลเทา แบบยังไม่มีไข่ที่เป็นหินนะครับก็เป็นพระรอด ที่สร้างใหม่ที่ลงกุมาใหม่นะครับเพื่อนๆให้เข้าใจตามนี้นะครับ พิมพ์ทรงนะครับบอกเราได้แค่ว่าเป็นพิมพ์อะไรเท่านั้นนะครับตำหนิพิมพ์นะครับให้รู้ได้แค่ว่าเป็นเป็นเป็นพิมพ์ทรงพิมพ์พิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์ต้อพิมพ์ตื้นเท่านั้นนะครับไว้แบ่งแยกเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะบอกพระแท้หรือเก๊ได้นะครับสิ่งที่คุณมีเหมือนกันนะครับถึงคุณมีพระเหมือนกันมีเหมือนเขานะครับก็ไม่ได้หมายมาไม่ได้หมายความไม่ได้หมายความว่าพระของคุณจะแท้นะครับก็แค่รู้ได้ว่าเป็นพระที่มาจากบล็อกเดียวกันเท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆมีตำหนิพิมพ์เหมือนกัน ก็ได้รู้แค่ว่าเป็นพระที่มาจากบล็อกเดียวกันเท่านั้นนะครับอาจจะเป็น บล็อกเดียวกันนะครับบล็อกเดียวกันแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นพระแท้นะครับอาจจะเป็นพระเก๊ก็ได้นะครับถ้าไม่มีไขกุนวลเทาคือเก๊แน่นอนนะครับเพื่อนๆจำไว้นะครับการดูพิมพ์ทรงนะครับ การดูพิมพ์ทรงนะครับเป็นสิ่งที่มนุษย์กำหนดเอาเองที่หลังนะครับแต่เรื่องไขกุนวลเทาเป็นหลักเอ่อเป็นเอ่อเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติที่ว่าเวลาลงกุนะครับมันจะต้องมีสิ่งสิ่งนี้นะครับขอให้เพื่อนๆนะครับเน้นเรื่องไขกุนวลเทาเป็นหลักนะครับสำหรับพระกุนะครับเพื่อนๆบางท่านไม่เข้าใจนะครับเพื่อนๆบางท่านไม่เข้าใจนะครับยังมีการคอมเมนต์นะครับยังคอมเมนต์เหน็บแนมนะครับเกี่ยวกับการสอนให้ดูเนื้อพระนะครับว่าพาพาเพื่อนๆเข้าป่าลงทะเลนะครับเพื่อนๆผมเลยต้องทำคลิปชี้แจงนะครับอธิบายให้ชัดเจนนะครับบางท่านนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมก็จะอธิบายตั้งแต่ต้นนะครับท่านจะได้เข้าใจนะครับการสะสมพระเครื่องนะครับ การสะสมพระเครื่องนะครับให้ดูเนื้อพระเป็นหลักนะครับถ้าคุณดูพระแล้วไม่มีอายุของพระให้เห็นนะครับคุณไม่สามารถบอกได้ว่าพระนี้มีอายุนะครับ คือพระนั่นก็คือพระไม่ต้องเก็บนะครับคุณไม่ต้องเล่นเลยนะครับ พระแท้นะครับจะต้องมีอายุให้คุณเห็นนะครับมีความเก่าธรรมชาติให้คุณเห็นนะครับ อย่างพระกุนี่ดูง่ายมากนะครับ พระกุทุกชนิดนะครับที่ลงกุนะครับจะต้องมีไขกุนวลเทานะครับเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกนะครับให้คุณไปศึกษานะครับให้คุณไปศึกษาดูนะครับพระกุนวลเทาเป็นอย่างไรนะครับคือผมทำมาหลายคลิปนะครับให้คุณไปย้อนดูนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมจะขยายเรื่องการดู ดูดูเนื้อพระนะครับกับตำหนิพิมพ์นะครับ จะอธิบายให้คุณเข้าใจนะครับคนที่เล่นพระสะสมพระเข้าใจนะครับว่าการดูพระนะครับโดยใช้ตำหนิพิมพ์เนี่ย ไม่สามารถจะพาคุณไปสู่พระแท้ได้คุณไม่สามารถรู้ได้ว่าพระองค์นั้นแท้หรือไม่ถ้าคุณไม่ดูเนื้อพระอ่าอย่างพระรอดนี่นะครับพระรอดเป็นพระกุนะครับเป็นพระกุพระรอดกุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะครับเป็นพระกุนะครับเพื่อนๆจะต้องมีไขกุนวลเทานะครับถ้าไม่มีไขกุนวลเทาคือพระเก๊นะครับ คือพระที่ไม่ได้ลงกุมาแน่นอนนะครับ อ่าคือพระที่ไม่ได้ลงกุมาแน่นอนนะครับการที่เพื่อนๆดูตำหนิพิมพ์นะครับอ่าบอกได้แค่เพียงว่า พระนี้เป็นพิมพ์อ่าเป็นพิมพ์พระ อ่าพระอะไรนะครับเป็นพิมพ์อ่าเป็นพิมพ์อ่าใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ต้อพิมพ์ตื้นนะครับรู้ได้แค่นี้นะครับ ตำหนิพิมพ์คือบอกคุณได้แค่นี้นะครับไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นพระแท้หรือไม่นะครับถึงคุณมีตำหนิพิมพ์เหมือนเขาหมดทุกอย่างนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าพระของคุณจะเป็นพระแท้นะครับให้คุณสังเกตที่พระนะครับเนื้อพระนะครับจะต้องมีไขกุนวลเทาเป็นหลักนะครับเพื่อนๆถ้าไม่มีไขกุนวลเทานะครับคือเก๊เลยนะครับตำหนิพิมพ์ไม่เกี่ยวนะครับไอ้เส้นนู้นเส้นนี้ต้องคมชัดไอ้เส้นที่มันคมลึกต้องมีเส้นน้ำตกเส้นอะไรแบบนี้มันเป็นแค่ลักษณะของพระรอดเท่านั้นนะครับเป็นลักษณะของพระรอดเป็นลักษณะของพิมพ์ทรงเท่านั้นให้คุณเห็นให้คุณสังเกตนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ว่าเป็นพระแท้หรือไม่นะครับคุณจะต้องดูที่ไขกุนวลเทาเป็นหลักนะครับเพื่อนๆการซื้อขายนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะคิดว่านะการซื้อขายทำให้เพื่อนๆคิดว่าเป็นพระแท้นะครับเพื่อนๆไอ้จุดจุดนั้นนะครับมันมีมามันสามารถสร้างภาพได้นะครับเพื่อนๆมันไม่ได้มันไม่ได้หมายความว่ามีการซื้อขายแล้วจะเป็นพระแท้นะครับพระแท้มันต้องพิจารณาจากตัวองค์พระนะครับจากจากเนื้อพระโดยตรงนะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเนื้อพระไม่ได้ลงกุก็คือพระเก๊อยู่แล้วครับพระลงกุก็ต้องมีจะต้องมีไขกุนวลเทาครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อนๆมันก็คือการเอ่อเป็นโลกของมายานะครับเป็นการแสดงนะครับเพื่อนๆทุกอย่างนะครับบางครั้งคุณอาจจะ สิ่งที่คุณเห็นนะครับมันอาจไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงเสมอไปนะครับขอให้คุณเชื่อนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้นะครับเชื่อด้วยเหตุด้วยผลนะครับเพื่อนๆแล้วคุณ แล้วคุณจะเข้าใจนะครับว่าการส่องพระนะครับการดูพระไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ทุกครั้งที่ผมลงคลิปไปนะครับผมจะย้ำอยู่บ่อยๆนะครับให้คุณดูเนื้อเป็นหลักนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเนื้อพระบอกคุณได้แน่นอนนะครับว่าพระแท้หรือไม่นะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับการซื้อขายนะครับมันก็เป็นการแสดงเท่านั้นนะครับบางท่านไม่เชื่อนะครับเห็นเงินเป็นก้อนๆนะครับคุณก็ต้องตาโตใช่ไหมคุณอยากขายนะครับ มันก็สร้างภาพให้คุณต้องการเล่นให้ให้คุณเล่นตามนะครับให้เพื่อนๆเล่นตามพระลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆสิ่งสิ่งนี้นะครับการเล่นตามนะครับไม่ได้หมายความว่านี่คือพระแท้นะครับเพื่อนๆไม่ได้การเล่นตามมันก็แค่เล่นตามๆกันนะครับเป็นให้รู้ว่าเป็นพระมาจากที่เดียวกันเป็นพระมาจากบล็อกเดียวกันเท่านั้นนะครับเพื่อนๆส่วนการซื้อขายนะครับมันเป็นโลกของมายานะครับมันเป็นการแสดงนะครับขนาดมวยปั้มนะครับใครเคยดูมวย เพื่อนเพื่อนบางคนนะครับเพื่อนเพื่อนเคยดูมวยปั้มไหมครับมวยปั้มนี่ยังเป็นการแสดงเลยนะครับเพื่อนๆมวยปั้มเป็นการแสดงนะครับเขาจะเขายังรอให้คุณยังก้มหัวให้คุณเล่นท่านู้นท่านี้นะครับมันเป็นการแสดงเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเรามาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับมาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผลของการดูตำหนิพิมพ์นะครับอ่านี่คือผลของการดูตำหนิจุดนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนกับในคลิปเนี่ยครับเหมือนคนที่สะสมพระแบบนี้นะครับอ่าเขาก็ดู ตำหนิพิมพ์ตามกันมานะครับตามตามที่เขาบอกนะครับมีเส้นน้ำตกตรงนั้นตรงนี้นะครับ อ่ามันก็ไม่มีข้อยุตินะครับไม่มีจุดไหนที่เป็นข้อยุติได้นะครับตำหนิพิมพ์นะครับทุกตำหนิพิมพ์นะครับเขาก็เล่นตามครับเล่นตามกับคุณนะครับเล่นตามที่คุณชี้ตำหนิจุดนะครับมันก็เข้าหมดนะครับ เห็นไหมเข้าหมดนะครับ ทุกองค์นะครับมีพิมพ์ทรงคมชัดเหมือนกันนะครับใบพงใบโพนะครับ มีเส้นน้ำตก มีเส้นอ่อนช้อยเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่สามารถจะชี้ได้นะครับเป็นพระเก๊หรือแท้นะครับเพื่อนๆตำหนิพิมพ์นะครับเขาก็แยกไม่ออกนะครับเขาเล่นตามคุณนะครับเห็นไหมเล่นตามคุณนะครับ ถ้าคุณดูว่าพระลงกุมาหรือไม่ให้คุณให้คุณวิเคราะห์ได้นะครับว่าเป็นพระลงกุมาหรือไม่แค่นี้คุณก็จะรู้แล้วครับว่าเป็นพระแท้หรือไม่นะครับนี่คือหลักนะครับ หลักจุดสำคัญเลยของพระกุนะครับ ให้ดูไขกุนวลเทานะครับในเนื้อพระนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิป คลิปที่เพื่อนๆเห็นนี้นะครับสำหรับคลิปที่เพื่อนๆเห็นนี้นะครับ คนที่สะสมนะครับเขาเน้นพิมพ์นะครับเน้นพิมพ์ตำหนิพิมพ์นะครับแล้วก็เน้นเนื้อแก่งนะครับเนื้อแก่งก็คือเนื้อแข็งนี่แหละ เนื้อแก่งก็คือเนื้อแข็งนี่แหละ เขาเขาดูตำหนิพิมพ์มาหมดนะครับตำหนิพิมพ์มาหมด ไปให้เขาดูเซียนว่านะครับเขาว่าเซียนไม่รับซื้อผิดพิมพ์นะครับตำหนิพิมพ์มีเหมือนกันนะครับอันนี้คือเขาดูตามดูตามที่เขาชี้ตำหนิจุดนะครับตำหนิพิมพ์มีเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างนะครับเขาว่าผิดพิมพ์นะครับ เขาว่าผิดพิมพ์ให้เพื่อนๆดูนะครับตัวอย่างนะครับมันไม่มีข้อยุตินะครับตำหนิพิมพ์นะครับไม่มีข้อยุตินะครับแต่ถ้าเกิดคุณดูเนื้อพระเมื่อไหร่นะครับว่าพระลงกุมาหรือไม่นะครับคุณจะรู้ทันทีนะครับว่าเป็นพระแท้หรือไม่นะครับ พระกุจะต้องมีไขกุนวลเทานะครับขอขอย้ำนะครับผมขอพูดย้ำไปเรื่อยๆนะครับว่าตำหนิพิมพ์ไม่ไม่ใช่ข้อยุตินะครับดูตัวอย่างในคลิปได้เลยนะครับเขาก็ชี้เขาก็ชี้ตำหนิ จุดเหมือนที่คุณชี้ตำหนิจุดทุกอย่างนะครับมีเส้นนู้นมีเส้นนี้นะครับมีเส้นอ่อนช้อยนะครับเส้นยุบย่นย่อนะครับตามที่เขาว่านะครับแต่ แต่เป็นพระที่ไม่ได้ลงกุนะครับอันนี้เป็นพระที่ไม่ได้ลงกุนะครับ การดูให้พระเป็นเนื้อแก่งหรือเนื้อแข็งอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันสามารถทำกันได้นะครับอย่างเนื้ออย่างดินเหนียวเนี่ยไปตากแดดนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเคย เอ่อเคยเห็นไหมว่าปั้นลูกกระสุนเป็นกลมๆนะครับไปตากแดดนะครับมันแข็งมากนะครับพอแตกปุ๊บก็มาขูดเป็นรอยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆคือดินเหนียวนะครับไปตากแดดมันก็แข็งเหมือนกันนะครับเพื่อนๆมันแข็งเหมือนกันนะครับอ่าอย่างเขามาขูดให้ดูนะครับเขาเข้าใจนะครับว่า พระจะต้องเนื้อแก่งเนื้อแข็งนะครับเนื้อแก่งเนื้อแข็งนะครับ มีตำหนิจุดครบนะครับพระต้องแก่งเนื้อแข็งนะครับอ่าอย่างอย่างอย่างตามในคลิปเลยครับนี่คือความเชื่อนะครับเพราะว่าเริ่มต้นเดิมทีนะครับในวงการนะครับสอนให้ดูพิมพ์นะครับไม่ได้ให้ดูเนื้อนะครับผลผลของการดูพิมพ์อย่างเดียวนะครับคนก็เชื่อนะครับมันก็เลยคนก็จะเก็บ ลักษณะแบบนี้นะครับอพอไปขายคุณนะครับไปขายคนที่บอกมีตำหนิอย่างนี้มาแล้วเขาก็บอกผิดพิมพ์นะครับมันไม่มีข้อยุตินะครับไม่มีข้อยุตินะครับถ้าคุณศึกษาเรื่องเนื้อเมื่อไหร่นะครับคุณจะรู้นะครับคุณจะแยกออกจากกันได้ทันทีนะครับพระลงกุกับพระไม่ลงกุนะครับเพื่อนๆบางท่านนะครับอ่าบางท่านนะครับอ่าเป็นพวกที่เสียผลประโยชน์นะครับเป็นริ้วล้อพวกเสียผลประโยชน์นะครับยังคอมเมนต์ไม่เลิกนะครับยังคอมเมนต์ยังมีการเหน็บแนมมีการโทรมาว่าผมนะครับอ่าให้พาพาเข้าป่าเข้าดอยนะครับ
ว่าเป็นพระที่มีความแกร่ง
อ่า
นะครับแล้วผมก็จะมี
ผมคิดว่าความจริงนะครับความจริงเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นะครับคุณเองก็พิสูจน์ได้นะครับคนที่ดูคลิปนี้ก็พิสูจน์ได้นะครับ ตำหนิจุดตรงไหนครับ
วันนะครับ
ที่บอกว่าพระนี้ลงกุมานะครับ คุณคิดว่านะครับไหนคุณลองคอมเมนต์มาได้นะครับคุณอธิบายมาได้นะครับ บางท่านก็อธิบายข้างๆคูๆนะครับบนโลกใบนี้นะครับ ต้องมีพิมพ์ทรงเป็นหลักนะครับคือผมไม่เถียงนะครับไอ้เรื่องพิมพ์ทรงอะแต่พิมพ์ทรงมันไม่สามารถบอกคุณได้ว่าเป็นพระแท้หรือไม่นะครับนี่คือจุดประเด็นสำคัญนะครับการการสะสมพระเครื่องนะครับต้องเน้นต้องเน้นเรื่องเนื้อพระเป็นหลักเพื่อให้รู้ว่าพระนี่สร้างมาเมื่อไหร่นะครับลงกุมาหรือไม่นะครับถึงจะเป็นพระเก่านะครับเพื่อนๆได้เก็บได้นะครับสะสมได้นะครับตำหนิจุดมันเป็นเรื่องของค้าขายของคนขายคนหลอกขายคนไม่เป็นนะครับเพื่อนๆผมเข้าใจว่าแบบนี้นะครับประโยชน์ของพิมพ์ทรงนะครับตำหนิพิมพ์นะครับมันได้แค่บอกได้รู้รู้แค่ว่าเป็นพระของใครนะครับเป็นพระอะไรนะครับเป็นพิมพ์อะไรแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆแค่นี้เองนะครับมันไม่ใช่ว่ามันเป็นไม่มีแบบนี้แล้วไม่มีเส้นนี้แล้วมันเก๋มันไม่ใช่นะครับเพื่อนๆมันไม่ใช่นะครับ อย่างพระกุนี่ดูง่ายมากนะครับไม่ได้ลงกุมาคือเก๊อยู่แล้วพระกุไม่ลงกุก็คือเก๊ครับ ถ้าลงกุก็ต้องมีขายกุนวลเทานะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงอยู่แล้วครับ คนเก่าก่อนที่สะสมพระเครื่องนะครับเขาก็ดูวิธีนี้ทั้งนั้นแหละครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้นะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆนะครับ ที่สะสมพระเครื่องนะครับได้เข้าใจนะครับได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ หวังว่านะครับคงจะไม่มีการคอมเมนต์เหน็บแนมนะครับในในเหน็บแนมที่ที่ไร้สาระนะครับเพื่อนๆอย่างถ้าเกิดคุณคิดว่าพิมพ์ทรงมันดีอย่างไรนะครับพิมพ์ทรงมันทำให้คุณไปสู่พระแท้อย่างไงซื้อขายได้ แค่ซื้อขายได้มันมันแล้วมันมันเป็นพระแท้หรือไม่คุณก็อธิบายได้นะครับอธิบายได้อธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้นะครับในแนวทางสร้างสรรค์นะครับไม่ใช่การคอมเมนต์ผิดพิมพ์ไม่ใช่ลองมาแล้วจะ ถ้าถ้าแท้แล้วขายได้จะมีการซื้อขายอะไรอย่างนี้คือไอ้เรื่องนั้นมันสร้างขึ้นมาได้ครับอย่างที่ผมอธิบายนะครับมันสร้างขึ้นมาได้นะครับ ไม่อยากพูดซ้ำๆซากๆนะครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้นะครับ หวังว่านะครับเพื่อนๆคงจะมีประโยชน์ได้ได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ออขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณครับ
อ่าพระรอดพระรอดพระรอดเราคุยอยู่ในงานพระรอดนะครับอ่าแล้วก็ยังเจาะอยู่ตรง